สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเปิดเต๋า
เกิดมาเป็นชายก็ต้องเคยชก
280 กันนะครับ ได้มา
เกิดเป็นหัวชนต้องชนต้องสู้
39 ลูก 3 ชั่วโมง
ศักดิ์ศรีของวัวศักดิ์ศรีของกู
ได้แค่นี้แหละ มาเลยมา ดูกันว่าจะได้กี่
เคยยอมใครนาในเข้ามา
M ตอนนี้มีอยู่ 36M 100,000นะครับ บิงเลยเป็นดับแรกมา แตกเลย
จากสายพันธุ์ดีสายพันธุ์โอเมก็ต้องมีแพ้แม้ดีแก่ใดมันเป็นเกมกีฬาที่เดิมพันด้วยใจว่ามึงดีแค่ไหนเดียวต้องลองแล
มาครับ 1 อัน 2 อัน 3 อัน พอครับ
ตำมิงเทงข้างน้ำตาลเทง
ได้มา3ชิ้น เปิด สิงคโปร์เปิดไฟหน้าไฟหลังก่อนนะครับ
เอาเลยลูกข้าชนมันอย่าถอย
เอาของถูกๆก่อน โอ้โห 55 แตกเลยก็ได้นะไฟหน้าไฟหลังโอ้โห
ใจเดิมพัน
แตกจริงด้วย
ไม่มากก็น้อย ขอเพียงได้ลอยศึกแห่งศักดิ์ศร
อย่าจั่วสูงดีมากโอ้โหเจ้าอย่าจั่วสูงดีฮัลโหล จั่วต่ำๆมาก โอ้โห จั่ว8จั่ว9มาเลย
เข้าไปชนด้วยหัวใจ
ให้ผมจะจั่วอะไรเนี่ย
อย่าหนีลูกพ่อ
สะท้อนปากเลยแม่จั่วอย่างสูง
กำลังวังชาที่พ่อฝึกเลี้ยงเจ้ามาอยู่เป็นเล่มปี
มีวะ จั่วต่ำๆมาก โอ้โห
ต้องอายคน
โอ้โห
แล้วชน
แค่ไฟหน้าไฟหลังท้ายแล้วนะครับ
อย่าต้องอย่าถอยหนีสู้ไปสู้ไป
ไปเถอะขออันแพงๆแล้วกัน
สู้ไป สุดใจ
ไป โอ้โห 39 เมตร โอ้โห มี7 เม็ดใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดนะตอนนี้ หลังคาแล้วกัน โอ้โหจัวมา10 8 7ยังได้อยู่ เออ เออ เอา เออ ไม่
โอ้โห
อันแน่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 7กูจัวได้6อ้าวไอ้เหี้ยผิดท่า อันแน่แน่แน่6แน่งวดเนี้ยเอา แน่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 กูได้5ไอ้
ลุกมันเข้าไป
ต้องเซลเนี่ยเจอ7แน่เลย7แน่งวดเนี้ยแน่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 5มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม10 9โอ้โห5 4 ฝากระโปรง
สนาม
กี่ลูกวะเนี่ย ดูสเต็ปข้างสองอันนะจะได้สักอันไหม
อย่าถอยหนี
ได้มาหนึ่งละ
สู้ไปสู้ไป
โอ้โห
สู้ไป
จั่วมา12ถ้าไม่เสมอแต่
รัก
ข้างหลัง
วัวชนละรัก
7 14
วัวชนละรักนี้วัว
4ละ4 4อีกโอ้โห อุ้ยแตกหมดเลย
ละรักนี้วัวชน
สปอยเลอร์หน้าสปอยเลอร์หลังบ้างนี้ เฮ้ยสปอยเลอร์หลังแตกหมดสปอยเลอร์หน้า เอาโอเคโอ้โห
รักนี้ต้องชนวัว
หัวเริ่มอุ่นแล้วหัวเริ่มอุ่นแล้ว ขอได้ขอ เหอะอันสุดท้ายละถ้าแตกนี่ไม่รู้จะพูด เหยียดเปียด39 เมตรได้มา16 ลูก
เมื่อฉันคือความพลาดพลั้งในชีวิตของเธอ
ขาดทุน มัน
ที่เธอไม่ควรพบเจอไม่ควรคบหา
60 40 ไม่ใช่ 50 50ขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
แค่เพียงหน้าเมื่อตามัว
3 ชั่วโมงได้มาแค่นี้แหละเดี๋ยวขายดูเลยก็ได้
แค่เธอเดินหลงทางมา
จะได้กี่ M อ่ะ คุ้มบ่มันจะคุ้มบ่เอา
ไม่ใช่คนที่มองหาที่เธอต้องการ
รวมเลย
พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนไปจากคนที่ไม่เอาทาง
36 อุ้ย 36
ก้มหน้าทำงานสร้างชีวิตให้ด
36 เฮ้ยเลยอ่ะ แม่ง
ีขึ้นมา
ขาดทุน เก็บ 5M อยู่นั่นน่ะ
แต่ดูเหมือนจะไม่พอ
200,000 5M อ่ะ
เมื่อเธอไม่รอเหตุผลช่าง้มากมาย
โอ ใครจะฟาร์มก็ฟาร์มนะครับแต่ผมเอารถมาเวลขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจวบจวบ
ก็มันไม่ง่ายอยู่กับรักจนๆอย่างฉัน